วันนี้มีอะไรกินครับ
ลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดลูกชิ้นหมูลูกเกือบ2 บาท ขนมของหวานจากที่นา มีแซนด์วิชมีขนมกรอบ มีต้มแซ่บ คีรีวงศ์
บูดยังครับ
คือต้มแซ่บนี่คือที่เราขับตากแดดมานี่ร้อนตลอดทางเลยไม่ต้องอุ่น
บูด
พดน้ำได้เลย <laughs> เนี่ยสภาพแวดล้อม ห้องน้ำเป็นของเราครับธรรมชาติ น้ำไหลเชี่ยว สบายคืนนี้ มีเฮแน่นอน
น้ำป่ามา
น้ำป่ามา เดี๋ยวจะดูว่าเต็นท์ใครจะปลิวก่อนครับผมว่าเต็นท์สีเขียวๆจะปลิวก่อนรับลม
<laughs> ไปดูหน่อยดิ
ผมว่าไม่รอด
ไปดูเต็นท์รับน้ำป่าหน่อยดิ
โอ้เชื่อ
นี่กลางรับน้ำป่าหรือไงครับเนี่ย
โอ้ใช่ครับเขาบอกว่าน้ำจะหลากก็เลย
เหรอ
ท้าทายหน่อย
รู้สึกมันใกล้เหลือเกินนะเนี่ย
อืม
แค่ยื่นหน้าไปก็จะเจอน้ำแล้วเนี่ย เต็นท์สวย
พอได้ไหม
โอ้โหงามมากเลยแต่ไม่รู้คืนนี้น้ำจะเอาไปกินหรือเปล่านะ
โอ้โหเอาชีวิตรอดก่อน